อะไรคือ Event Homecoming นะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาเจาะลึกภาพแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็มานั่งเดากันดีกว่าว่าไอ Event Homecoming มันคืออะไรวะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะลงช้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคลิปนี้ที่ผมลงไปเนี่ยอาจจะมีข้อมูลหลุดออกมาแล้ว แต่ว่าถ้ามันยังไม่มีเนี่ยก็มานั่งเดากันดีกว่าว่าคืออะไรนะครับ คือผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่รู้นะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยไม่มีนะครับผม เพราะผมก็ไม่ได้เหมือนพี่ ที เค Ranger เนาะแบบมีข้อมูลอะเออ แต่ผมไม่มีไง ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าไอ Event Homecoming เนี่ยนะครับมันคืออะไร อย่างแรกเลยคือ Homecoming เนี่ย ชื่อคุ้นๆนะครับผมนะ ภาคต่อไปนี่น่าจะเป็น No Way Home นะครับผม Spider-Man แม่ง เออ ไม่ใช่แล้วนะครับผม Homecoming เนี่ยมันแปลว่ากลับบ้านนะครับผมนะ ปาร์ตี้ สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะเป็นแบบว่าปีใหม่เหรอ แล้ว Homecoming Party คืออะไรวะ จัดปาร์ตี้ต้อนรับกลับบ้านเหรอ คืออะไรอ่ะ อ่ะ เรามาดูรูป Ranger ข้างๆนะครับ มันจะเป็น Ranger เก่าๆนะ มันเป็นแบบมีโคนี่นะครับ มีมูนนะ แล้วก็บราวน์นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นตัวฟรีหมดเลย อันนี้หกดาว นี้แปดดาวคู่นะครับ อ่ะ แล้วเรามาดูข้างหลังครับผม มันเหมือนกับเป็น เฮ้ย เหมือน Sword Art Online อะข้างหลังอะ เออ แล้วแบบอารมณ์เหมือนด่านใหม่อะ เหมือนจะมีด่านใหม่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีด่านใหม่ก็มีการปรับสมดุล Ranger เหรอ เพราะว่ามันมี Ranger ตัวเก่าอยู่ข้างๆนะครับ แบบเหมือนมีบอกในๆว่าแบบว่า เออ เดี๋ยวจะมีการปรับ Ranger ตัวเก่าให้กลับมาใช้งานใหม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้ภาพข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าแบบมี มีความเป็นกาแล็กซี่แบบเหมือนในด่าน เอ่อ ด่าน stage หลักของ Ranger อ่ะ มันอาจจะเป็นด่านใหม่หรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ ตามหน่อยละกัน เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไง แล้วก็ Homecoming เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันบอกว่ากลับบ้านเนี่ย อะไรคือกลับบ้านวะ <laughs> อะไรคือกลับบ้านอ่ะ หรือว่ามันเป็นการ spoil collabo ใหม่ว่าแบบเอออาจจะเป็น collabo เก่าหรือเปล่าที่เคย collab กับ Ranger ก็เลยใช้คำว่า Homecoming แล้วมันอาจจะเกี่ยวกับ Galaxy เหรอ เรื่องอะไรวะ มันผมว่าน่าจะมโนนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นอีเวนต์ของทางตัวเกมเขาแหละ เออ <laughs> มันคืออะไรวะ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าธีมของ Homecoming เนี่ยมันเป็นธีมอวกาศแบบชัดๆเลยนะครับผมอาจจะเห็นว่ามีรูปดวงจันทร์ข้างๆคำว่า Home ด้วยนะ แล้วก็ข้างหลังเป็นดวงดาวอะไรสักอย่างอุกกาบาตตก แล้วก็มี เหมือนสถานที่แอสการ์ดอยู่ข้างหลังนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยนะครับ อาจจะเป็นเมืองอะไรในเกม LINE Rangers สักอย่าง มียานอวกาศนะครับ แค่นี้ก็น่าจะชัดๆแล้วแหละว่าธีมเนี่ยอวกาศแน่นอน แต่ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไรวะ อะไรคือ Homecoming วะแม่ง แต่ว่าผมรู้ที่รู้ๆแน่ๆคือภาคต่อไปน่าจะ No Way Home นะยังไม่หยุดเล่นอีก ก็นะครับผมนะไอ Ranger สามตัวบาทเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น Ranger เอ่อตัวที่ rework แล้วนะครับผมนะ คือเป็นตัวละครที่แบบว่ามีการปรับเขาเรียกในส่วนของแบบเอ่อ skill อะไรใหม่แล้วนะครับผม แต่มันก็ก็ยังรู้สึกแปลกๆใช่ไหม เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันจะมีเอ่อในส่วนของ skin นะครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ skin อ่า skin อะไรอะเดี๋ยวรับไปนี่ก่อนมันอยู่ในแพ็กเกจปะแพ็กเกจใช่ไหมเอาออกไปยังอะเนี่ย skin ในส่วนของชุดบราวน์นะครับ แล้วก็ skill มันเหมือนกันเว้ย แต่ว่าแค่เป็นส skill เหมือนกันแต่ว่า skin คนละแบบกัน คือ skill เหมือนกับบราวน์ชุดดำเลย แต่ว่า skin เนี่ยมันเป็นในธีมฮาโลวีนนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าถ้ามันเอ่อมีอีเวนต์อะไรอาจจะเป็น skin แจกหรือเปล่า skin ตัวฟรีแจกแบบอย่างตัวมูนกับตัวโคนี่ในภาพเมื่อกี้นะครับ แต่ผมก็อาจก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ แต่ว่าถ้ามันใช่เนี่ยก็คงจะมาในธีมแนวกาแล็กซี่อวกาศอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่ามันก็เป็นไปได้ต่ำมากนะครับผม ผมว่าไม่น่าใช่ แต่เอาเป็นว่าก็เอาให้เดาแล้วกัน มันไม่รู้อ่ะนะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนของ stage หลักกันนะครับ ด่านล่าสุดเนี่ย อ่ะผมจะลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ลองอ่านอ่านเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วกัน ผมลืมเนื้อเรื่องไปแล้วนะ คือผมอะเคยอ่านเว้ย เคยอ่านเนื้อเรื่องของเกมนี้อยู่นะครับ มันก็เป็นการตามหาแซลลี่อะไรประมาณนั้นนะนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้เราก็มาจัดการกับหัวโจกนะครับ แต่เอาจริงหัวโจกก็โดนเราตบไปแล้วป่ะ จะจำไม่ผิด หรือมันหนีไปได้วะจำไม่ได้ อันนี้ผมลืมไปหมดแล้วเนื้อเรื่องอะอ่ะเดี๋ยวลองตีดูนะครับ จะไหวไหมทำไมดูไม่ไหววะ เอาจริงก็น่าจะไหวแล้วเนี่ย โอเคบอสเขากระเด็นแล้วเอาผมพัดแล้วกันนะ ผมรีบยอมเสีย spell อะไรสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็เสียเงินนิดเดียวเอง จะกลัวอะไรวะ เออ โอเค ตีชนะแล้ว เดี๋ยวมานั่งอ่านเนื้อเรื่องกันดีกว่าว่าล่าสุดของเกมเนี้ยเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับ โอเค เฮ้ย อ่ะเฮ้ออ่ะ แล้วก็จับไอ้พวกนี้ขังเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ นี่บินไปนอกอวกาศกาแล็กซี่นะครับ อ่ะ นี่ นี่ไง เอ้ย Homecoming จริงๆว่ะ เออ เหมือนกันเลยว่ะ ธีมแม่งได้ว่ะ เหมือนกับว่าในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีพวกบอสอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ บอสแบบ เป็นดาวอะเป็นดาวหลายดาวมากครับผมแล้วก็มีรูปบอสขึ้นมาเหมือนกับบอกว่าไอ้ดาวดวงนี้ปกครองโดยไอ้ตัวร้ายจากตัวนี้อะไรเงี้ยเหมือนกับเหมือนจะบอกว่า Ranger เราเนี่ย ที่หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ทีม Ranger เนี่ยนะครับผมนะมันก็กำลังปฏิบัติการนะครับไล่ล่าพวกวายร้ายอะไรประมาณนั้นบ้าตามในแต่ละดวงดาวนะครับซึ่งมันก็ตรงกับ Homecoming เลยนะมันคืออะไรวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าไอ ภารกิจต่อไปของ Ranger เนี่ย นะครับผมนะอันนี้ผมผมมโนโคตรๆเลยนะครับมโนแบบมโนเลยแหละ คืออาจจะเป็นการแบบว่า ไปบุกดวงดาวที่วายร้ายเนี่ยจับตัวใครไปสักคนหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นแซลลี่เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่เอาจริงแซลลี่ก็ก็กลับมาแล้วนี่หว่าก็ยืนข้างๆนะครับถ่ายรูปอยู่ข้างๆเห็นปะแต่ว่าไม่แน่มันอาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าในหอคอยนั้นเราจะเห็นใช่ปะว่าแบบมีการขังแซลลี่อะไรเยอะมาก บางทีไอหอคอยอันนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรก็ได้นะครับแต่แบบเออมาในรูปแบบหอคอยอันนั้นซึ่งไอเนื้อเรื่อง ต่อจากเนี้ยมันอาจจะมาในอีเวนต์ Homecoming ซึ่งผมก็ยังขอพูดซ้ำแบบซ้ำๆเลยคือว่าผมก็ไม่รู้เว้ยนะครับเดาแล้วก็มั่วเอาอาจจะเป็นการตามหาแซลลี่ก็เป็นได้นะครับผม เออนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าแบบเออยังเหลืออีกหลายที่เลยที่ยังไม่ได้ไปเนี่ยเห็นปะ เออนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันโนนะครับผมแต่บอกได้เลยว่า ธีมของ Homecoming เนี่ยมันธีมเดียวกันกับ stage หลักเลยนะครับแบบดำเนินเนื้อเรื่องแบบ เหมือนกันอะเออเข้าใจปะผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอะแต่ว่า เอาบักบักเดี๋ยวเราเลื่อนไปสุด ของด่านแล้วกันอะ ซูมมาอย่างนี้ อันเนี้ย ตามหาพลังแห่งความมืดที่กระจายไปกันเถอะอ่ะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะอ่ะผมว่า อีเวนต์น่าจะเป็นการตามล่าวายร้ายนะครับผมนะตามล่าความมืดนะครับกำจัดความมืดอะไรประมาณนี้ปะ Homecoming นะครับผม ผมหวังว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง stage หลักมาใหม่นะผมแบบ คือผมมาชอบมากเลยนะเนื้อเรื่องของเกม Ranger นะครับมันดูแบบ เออน่าสนใจดีนะครับมันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็เหมือนกับว่ายังไงอะ เด็กเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอ่ะมันก็สนุกดีนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่า มีจุดพีคอะไรเป็นพิเศษแต่คือเนื้อเรื่องมันก็ใช้ได้ถ้ามีเนื้อเรื่องมาใหม่นะครับก็จะติดตามนะอ่ะมาดูโหมด hard กันบ้างโหมด hard ไม่มีเนื้อเรื่องใช่ปะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย คือมันมีเนื้อเรื่องแหละแต่ว่ามันเป็นโหมด hard เฉยๆปะ ใช่ไหมไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเป็นหลักเนาะ อืม ลองลองเล่นเนื้อเรื่องหน่อยไหมไม่ใช่เนื้อเรื่องเล่น stage ยากหน่อยดีกว่ามา คือผมมันไม่ผ่านเว้ยไอ้ด่านเนี่ยเดี๋ยวจะลองเล่นอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเคเราพัดออกก่อน ชึบ แชะ แชร์ปั๊บ แชร์แล้วไงต่อแชร์แล้วไงต่อ เดี๋ยวรอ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  อึ๊บอ่ะอมตะครับ แล้วเรามาดูผลงานกันนะครับว่าเราจะชนะได้ไหมนะครับผมมาดูผลงานดูผลงาน คือเรามีตัวเย้ายวนไงเออ แต่เรามาดูนะครับว่าจะสำเร็จไหม หันไปตีป้อมดิ หันไปตีป้อม หันไปตีป้อมตัวเองเดี๋ยวนี้เลย ไม่ตีอ่ะมันโดนสตันอีก หันไปตีป้อมตัวเอง นี่คือคำสั่ง จะหันไปตีไหมเนี่ย โหไม่มีใครหันไปตีเลยโดนสตันอย่างเดียวเลย เดี๋ยวนะ หรือว่า combo ผมมันผิดพลาดอะไรป่ะเพราะว่าเย้ายวนเนี่ยมันไม่ควรจะ stun ไหม มันติด stun อ่ะ มันหันหลังนะแต่มันเอ้ยตีป้อมแล้วโอ้โหแต่มัน มันตีเพื่อนตัวเองอ่ะมันไม่ได้ตีป้อมมา ดูดีดูดีท่านผู้ชมทำเกินไปเปล่า เอาใหม่ดิ ตีป้อม ตัวเย้ายวนเอ้ยเอ้ยกดหน้าป้อมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราต้องมีความโชคดี เอาความโชคดีก่อน เย้ายวนเอื้อป้อมแตกอ่ะก็มโนกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเอาเป็นว่ามันก็อาจจะเป็นอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะยิ่งใหญ่กว่าปีนี้หมายถึงว่าปีนี้มันก็มีอีเวนต์แบบครบรอบเจ็ดปีหรือ เจ็ดจุดห้า ปีอะไรสักอย่างหกปีหรือเจ็ด หรือเจ็ด หกหรือเจ็ดปีวะเอ้ยผมจำไม่ได้ว่าเกมนี้เปิดมากี่ปีแล้วนะเอาเป็นว่า ก็ คิดว่าน่าจะอีเวนต์ยิ่งใหญ่กว่าไอ้กลางๆปีที่ผ่านมาแล้วกันเออผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่า มามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นไหมอ่ะเพราะว่าทางเพจเขาก็แบบค่อนข้างจะอวยมากเลยว่าอีเวนต์นี้น่าตื่นเต้นจังเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออผมก็หวังว่ามันจะมีอะไรอัปเดตมาเยอะนะครับผมแบบ เปลี่ยนใน ยู ไอ ตรงนี้ได้ปะวะคือแบบ ผมเบื่อแล้วเนี่ย ไอ้ ยู ไอ ตรงเนี้ยไอ้ที่แบบ เนี่ยอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมอะคือผมอยากให้มันเปลี่ยนสักทีนะเออฝากบอก จี เอ็ม ทีได้ป่ะแบบเปลี่ยนเถอะในตรงเนี้ยคือแบบเมื่อก่อนเนี่ย LINE Rangers เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนอยู่ในยานใช่ป่ะเอออยากให้เอาแบบนั้นกลับมามันสวยนะแบบอยู่ในยานนะสวยกว่าอีก แบบนี้มันดูแบบเออมันก็ดูทันสมัยดีแต่มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยอะ ไม่สวยเท่าอยู่ในยานอะเออไอ ยู ไอ ที่มันอยู่ในยานนะสวยกว่านะเออหวังว่า Homecoming จะมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะไอตรงเนี้ย เออแต่บางทีเนี่ยไอ Homecoming เนี่ยอาจจะเปลี่ยนในส่วนของรูปแบบข้างหลังเป็นแบบกาแล็กซี่ป่ะเออถ้าเป็นอย่างนั้นก็เอานะผมชอบนะ เพราะว่าเนี่ยเราอยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนอยู่ใน อะไรวะเนี่ย เหมือนอยู่สวรรค์อะไรสักอย่างเห็นปะข้างหลังอะไม่ได้มีความเป็นกาแล็กซี่หรือว่าเหมือนเรากำลังดำเนินเนื้อเรื่องอะไรอยู่เลยคือในเนื้อเรื่องเนี่ยเราอยู่ในกาแล็กซี่ใช่ปะแต่ไอเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในกาแล็กซี่แม่งดูย้อนแย้งกับเนื้อเรื่องหลักของเรื่อง LINE RANGERS จังเลยวะเอาเป็นว่าก็ช่างมันละกันผมมโนอะไรไร้สาระชิบหายเลยงั้นวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับผมเอ้ยกี่นาทีแล้วคลิปเดี๋ยวดูก่อน เอาเป็นว่าก็ คงต้องถึงเวลาแล้วแหละผมคงไม่มีอะไรมากแหละวันนี้ไม่ได้เล่น พี วี พี นะครับงั้นวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละกัน See you again goodbye ครับผม